สวัสดีครับ
Go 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 Yeah yeah come Mosquito Oscar come Robot ก่อนไปหาทางทะเล โอเค go เย้ นี่คือหาดแถวโรงแรมที่มาพักเขาเรียกว่าหาดยาว ถอดรองเท้าดีกว่า เร็ว โอเค โอเค go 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 เตะบอลกัน <laughs> โอเค that's okay สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับ ออสการ์ สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับ วันนี้คุณแม่ตอนเช้า คุณแม่ยังนอนอยู่นะครับ ก็เลยพาออสการ์มาวิ่งเล่นมาเล่นทะเลกัน โอ้โห โอเค เก็บเลยลูก เก็บเลย ก็ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาฝากนะครับ ก็เผื่อใครสนใจมาเกาะพะงันผมก็มาครั้งแรกอะเนาะ ในบางส่วนมันก็จะเป็นหาดที่เงียบๆดีครับ ผมมองว่าหาดยาวเป็นหาดหนึ่งที่ที่โอเคนะสำหรับคนที่ชอบความสงบหน่อย เหมาะสำหรับการการวิ่งตอนเช้าอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย ที่พักที่ผมอยู่ก็ไม่แพงมากนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ ก็เดี๋ยวให้มีนารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะ โยนเลย ตุ่มป๊าป๊าเตะนะ ตุ่ม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ก็บรรยากาศในมุมมองผมผมว่าสวยดีนะ เงียบๆคลื่นไม่แรงมาก เหมาะสำหรับการออกกำลังกายตอนเช้าจริงๆ อ่ะถือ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 กล้องถือกล้องอ่ะอ่าโอเค อันนี้แบบโอ้โอ้โอเคโอเคถือถือนั่นแหละถือแล้วโอเค เฮ้ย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 อ่ะเตะเตะเลย เย้ มาถึงแล้วนะครับแล้วมาดูกันว่ามีนาตื่นหรือยัง
เฮ้ยตื่นแล้วอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องก่อนที่จะลงไปเล่นซาดีกว่า
ไก่ซี่เหรอลูกอีซี่ไม่สบาย
ใช่ไหม เอาออสการ์ไปแล้วออสการ์อาบน้ำแล้วออสการ์ไปแล้ว อันนี้คือห้องนะคะ ห้องก็กว้างอยู่นะ อย่าดูห้องรก <laughs> อันนี้ห้องกว้างอยู่เดี๋ยวโชว์ห้องน้ำให้ดู ก็มีห้องน้ำก็โอเคนะ ก็สไตล์แบบ industrial อ่ะ ก็เป็นห้องน้ำทั่วไปแหละ แล้วก็มีเตียง แล้วก็มีมีระเบียงกว้างๆ มีเปลด้วย มีสระว่ายน้ำอยู่นู่น เดี๋ยวจะลองไปกัน ที่นี้นะคะ คือบ้านเขียวรีสอร์ทนะคะ แต่บ้านเขียวรีสอร์ทไม่ได้ติดทะเล ต้องเดินไปผ่านอีกรีสอร์ทหนึ่ง แต่ว่ามันก็แค่ประมาณ สองร้อยเมตร แล้วก็ราคาก็ถูกๆอ่ะ คืนละ หกร้อยบาท รู้สึกว่าออสการ์พร้อมแล้ว อยากจะไปข้างนอกแล้ว ไปไหนเนี่ย
ออสการ์จะไป
ไปไหน
เล่นน้
รอจังเลยชุดนี้
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ อ๋อ งั้นเดี๋ยวพาไป ถามอีซี่ก่อนไหมว่าอีซี่จะไปด้วยไหม
ำอ่ะหาอีซี่ก่อนไปแล้ว
มาไปหาอีซี่ก่อน
ออสการ์หาอีซี่ก่อน
จะไปเลย เราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำด้วยลูก ครับ ก็วันนี้นะคะ เราก็เล่นสระว่ายน้ำทั้งวันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าตอนนี้เกือบหกโมง <laughs> มันยังจ้าอยู่เลยสว่างมากเลย
วู้สว่างมากครับขอบอก <laughs>
รู้สึกว่าวันนี้นะ เป็นวันที่สวยที่สุดไม่ค่อยมีเมฆแบบวันนี้ก็ไปนั่งเล่นกาแฟกับพี่สาวตอนที่นุ้ยกับแฟนพี่สาว ก็กำลังดูแลออส ซึ่งตรงนั้นมันมีวิวสวยมาก ตอนนั้นมันก็มีวิวสวยมากแล้วก็เห็นแบบปะการังใช่ไหม
เออปะการัง
ปะการังเออเห็นสวยมากนะ
คอรัลเหรอ เวอร์ไม่เห็นเลยทำไมถึงไม่มันเห็น
แบบสีจากข้างบนนะ
อ๋อเหรอ
เออ มันเห็นว่าโอ้มันสวย
แนะนำนะผมแนะนำผมชอบหาดนี้ผมชอบหาดยาว
ถ้าวันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็ลองมาดูแล้วกัน
ถ้าเปรียบเทียบกับแม่หาดหาดนี้สวยกว่า
เออแม่หาดก็ไปแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ย
มันเดินลำบาก
ทรายทรายหยาบมาก <laughs> ขอบอกแล้วก็เล่นน้ำผมมองว่า
ก็เดิน
มันยังมีพวกอะไรนะพวกเศษไม้เศษอะไรมันลอยมาแล้วผมผมไม่ชอบตรงนู้นมีนาเคยไปพักวันแรกใช่ไหม
เยอะเนาะ ใช่ อันนี้จะเป็นไฮไลท์รีสอร์ทซึ่งจะพัก
สองคืนแรกครับ
แต่เขาที่จริงจะอยู่ต่อแต่เขาไม่มีที่อยู่ต่อ แต่ช่วงหลังมาพักอยู่ที่บ้านเขียวนะ รู้สึกว่าบ้านเขียวมันมันเหมาะสำหรับเด็กครอบครัวมากกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันต้องปีนอ่าบันไดขึ้นไปชั้นหน่อยแต่ว่าเขาก็มีสระว่ายน้ำที่สวย
อ๋อโอเค
แต่ที่นี่เหมาะมากกว่าสำหรับเด็ก อาจจะไม่ได้ติดหาดแต่อันนั้นก็ไม่ได้ติดหาด และอันนี้ก็ถูกกว่าด้วย
<laughs> นี่คือสิ่งสำคัญ
Sorry ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ออสการ์สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล โอเค ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เป็นวันถัดไปแล้วด้วย
เออ
เพราะว่าเมื่อวานมันมืดแล้วก็ไม่ได้ถ่าย เมื่อวานไปเที่ยวหาดลินเนาะเป็นไงบ้าง
ก็น้ำใสครับน้ำใสดีดูสะอาดไหมก็สะอาดนะก็ดูได้อยู่ดูดูดูโอเคอยู่แต่มันก็เป็นดูแบบปาร์ตี้เนาะดูแบบทรงปาร์ตี้เลยมีหน้าหาดมีลำโพงใหญ่เลยถ้าใครจะมานี่ก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะเพราะว่าผมถามเห็นถามคนเยอรมันเนาะเขาบอกว่าห้องก็เต็มใช่ปะล่ะ
ใใช่
ใช่ไหม ที่เป็นคนเยอรมันที่มาเที่ยวเป็นสาวๆด้วยนะ
ถ้า ก็ถ้าเป็นช่วง full moon นะคะ ก็จะเต็มหลายๆวันก่อนแล้วก็หลายๆวันหลัง คือต้องมาจองล่วงหน้าหน่อยนึงนะ
อืม
นอกจาก full moon จะไม่ค่อยมีอะไร จะเงียบมากแล้วก็เรื่องมันมันอยู่ไกลมากด้วยอะ
ใช่
ถ้าจะไปแบบเที่ยวเฉยๆตอนที่ไม่ใช่ full ช่วง full moon มันคงจะเงียบ เพราะว่ามันห่างจากท่าเรือมันต้องขึ้นภูเขาชันมาก <laughs> จน
เดินทางยาก
จน จนรถไม่ไหว
ใช่รถที่ขับ รถ รถที่พามาไม่ไหวอะครับ
ซึ่งคิดว่าสำหรับคนที่แบบไม่อยากเที่ยว full moon อยากเที่ยวหาดเฉยๆ เลือกหาดอื่นดีกว่านะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกนิดนึง รถ รถที่เอามาคือเป็น Nissan Note นะครับ Eco Car
<laughs>
Eco Car ขึ้นเขาทีเนี้ยก็ยากเลยครับ อืดเลย อืด
ไม่ไป
ไม่ไปเลยครับ จอดต้องให้ ต้องให้ทางพี่สาวกับแฟนเขาเดินออก
แต่เรื่องหาดก็คือว่าที่ที่มีนาสังเกตคือทรายมันละเอียดนะ มันละเอียดกว่าที่นี่ด้วย
อืม
แต่ว่าหาดจะกว้างอยู่ แต่ก็จะเปียกๆเชะๆอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะฝนตกมันลงมาหรือเปล่า เป็นเป็นแค่ช่วงนี้หรือว่ามันเป็น
อืม น้ำขึ้นน้ำลงหรือเปล่า
หรือว่าเออ มันเป็นน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็รู้สึกว่ามันมันอารมณ์หาดนั้นมันก็เหมือนปาร์ตี้จริงๆ มันก็จะแบบมีมีพวกบาร์ติดๆกันบาร์ที่มีจุดไฟมีไฟโชว์อะไรเงี้ย
อืม ไฟโชว์ใช่ ก็ต้องเหมาะกับวันวัยรุ่นนะ ถ้าใครอยากกลับมาเป็นวัยรุ่นก็ ก็มาครับมีมี
รู้สึก
target อย่างเดียวผมถามคนขายเสื้อผ้าเขาบอกว่า ส่วนใหญ่เขาก็มาเมาอะครับ <laughs> มาแค่เมา
เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวครับ เมาแล้วก็ แล้วก็กลับแค่นั้นแหละ <chuckles>
ก็ถ้าชอบแนวนั้นนะคะก็ไปเที่ยวได้
ไม่มีอะไร ถ้าชอบปาร์ตี้เนาะ ปาร์ตี้มาเลย
ใช่ แต่ถ้าชอบแบบ
ธรรมชาติเงียบๆให้มาแถวเนี้ยที่เราพักอยู่อะ
มาเที่ยวครอบครัวก็มาที่หาดยาวดีกว่า หาดยาวสวยดี
เออจริงๆหาดยาวสวยแล้วก็ทรายละเอียดนะครับ
แนะนำหาดยาวไม่หาดยาวก็หาดใกล้ๆหาดยาวก็ได้ค่ะ
ครับ
ตอนวันนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุดก็คือทางไปและทางกลับ <laughs>
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ ใช่ มีควันด้วย ผมตกใจเลย มีกลิ่นไหม้ อุ๊ย เกียร์เราจะรอดไหมเนี่ย
สงสารรถอยู่
สงสารรถเลย ผมก็เออ ก็เลยเบรกทันทีเลยครับ ได้กลิ่นนิดนึงก็เบรกเลย คิดว่ามันไม่ได้
ใช่
รถ รถไม่ขึ้นไม่ไหว เบรกปุ๊บก็โอเค รบกวนผู้โดยสารลงด้วยนะครับ ก็ต้องเดิน
<laughs> ที่พักที่นี่ก็ถูกนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่พักนะคะ เพราะว่าที่นี่พักคืนละแค่
มารีวิวหน่อยครับผม
หกร้อยบาทเอง
ใช่
คือมันอาจจะคุ้มแถวนี้คือมันมาไกลกว่า แต่ที่พักมันถูกกว่าเกาะช้างเกาะช้างมันก็พันหนึ่งพันสองพันสี่เนาะ
เออ ขึ้น พันห้าร้อย ถึง สองพันเลย
ที่นี่หกร้อยเอง
ใช่ หกร้อยเองนะครับ
เออ
โชคดีมาก
มึง
ก่อน ก่อนที่มาโชคดีตอนนี้ ตอน ตอน ตอนแรกเราไปพักตรงนู่นน่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีนาไปพักที่ไหนได้บ้าง ที่ไหน ที่ไหนบ้างเนาะ
<laughs>
เรารีวิวนิดนึงก็ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
โอเคสำหรับวันนี้มีนาและนุย
ก็มาอัปเดตกัน ก็แค่นี้เนาะ
อัปเดตกันแล้วก็ลาก่อนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
น้องออซิวข้างใน
<laughs>
เดี๋ยวเจอทีหลังเอาคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ